ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไหนหัวหินค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
Sister
Story
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไหน
หัวหินค่ะ
ไปหัวหินค่ะ จะไปพักโรงแรมอะไรดาว
ดำมากเลย เอ่อ The Standard ค่ะ
เก่งมาก
รู้แค่นี้แหละที่เหลือพี่ติ๊กวางแผนหมดเลย
ใช่ก็คือทริปนี้นะคะ ก็คือจะมีไปคาเฟ่แล้วก็จะถ่ายรูปที่
ถูก
The Standard เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าห้องแพงมาก
เอาให้คุ้มอ่ะ
จะเอาให้คุ้ม แต่ว่าที่จองไปอ่ะไม่ได้ไม่ได้นี่นะ
เออ
ไม่ได้รวมอาหารเช้านะ
ก็ไม่เป็นไรไม่หมาย
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปคาเฟ่อยู่ดี เพราะฉะนั้นอาหารเช้าก็อาจจะไม่จำเป็นนะคะ
ถูก
แต่รถติดมากคิดว่าวันนี้น่าจะถึงประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ออกจากกรุงเทพเลย
อืม
สามชั่วโมงอ่ะตีบ่ายๆนู่นอ่ะ
ใช่ ก็คือออกมาก็คือรถติดแล้วอะงงมาก
บ่ายครึ่งอ่ะเออ
ก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนถึงหัวหิน ตอนนี้ขอไปผจญกับรถติดก่อน
ถึงคาเฟ่แรกแล้วค่ะ bonnieonthebeach เรามาแวะกันก่อนที่นี่เลย คิดว่าใครๆก็คงรู้จักคาเฟ่นี้กันหมดแล้วนะคะ เหมือนเป็นคาเฟ่ที่ทุกคนมาหัวหินแล้วคือต้องแวะ บรรยากาศดีติดชายหาดแนะนำให้มาตอนเย็นๆหรือเช้าๆไปเลยนะคะ เพราะอากาศร้อนมาก เครื่องดื่มแล้วก็ขนมอร่อยค่ะ แนะนำเลย
ตอนนี้ติ๊กกับดาวก็ถึงที่คาเฟ่
บอนนี่ค่ะ
สภาพแบบว่าร้อนมาก
ร้อนมาก
คือแบบเอาจริงๆคาเฟ่เนี้ยติ๊กว่าไม่สมควรมาตอนตอนนี้กี่โมงนะ บ่ายสองบ่าย
จะบ่ายสามแล้ว
เออจะบ่ายสามละ
มาเย็นไปเลยไม่ก็เช้าไปเลยร้อนเหมือนพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้
มา ใช่ใช่ แต่ร้อนจริงอะดู เนี่ย คือมันก็สวยนะร่มมันก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบ
อันนี้เป็นทาร์ตช็อกโกแลตนะคะ ดูจากสภาพแล้วก็คืออร่อยมากอะเพราะว่าติ๊กลองชิมไปแล้วเมื่อกี้
คือร้อนมากจริงๆค่ะ แบบเมื่อกี้เช็คอุณหภูมิ feels like สี่สิบห้า ได้เห็นทะเลแล้วจ้า ตอนนี้ออกจากคาเฟ่บอนนี่มาแล้วนะคะ อากาศร้อนมาก แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าที่พัก
ว่าไง ร้อน <laughs> ร้อนมากแม่ เหนียวไปหมดแล้ว
ในที่สุดก็ถึงที่พักแล้วค่ะ โรงแรม The Standard แถวเช็คอินคนเยอะมากๆ แต่โรงแรมก็คือน่ารักมากๆเช่นกันค่ะ ถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยชอบมาก Room tour กันสักหน่อยค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนั้นก็เป็นที่แขวนเสื้อผ้าเสื้อคลุม ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ ตรงนี้เป็นโซนตู้เย็นนะคะ แล้วก็มินิบาร์ จองมาเป็นแบบสองเตียงนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลย น่ารักมากๆ มีโซฟา มีทีวี ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นโซนเปียกตรงนี้ แล้วก็โซนแห้งแบ่งชัดเจนนะคะ กว้างมาก เอาจริงๆป้าห้องน้ำยังถ่ายรูปได้เลยบอกตรงๆ เราจะพาไปดูบรรยากาศตรงระเบียงนะคะ คือกระจกเขาใสมากเกือบจะชนน่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งชิลนั่งชมธรรมชาติตอนเช้าตอนเย็นได้หมด คือ feel ธรรมชาติมากๆ โอโซนเวอร์
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาเช็คอินแล้วที่
The Standard หัวหินจ้า
เป็นไงบ้างห้อง
น่ารักมาก
เออน่ารักเนาะ
เออ
ก็คือแบบเราจองมาเป็นรวมอาหารเช้าซะงั้นอะ
ใช่งงเหมือนกัน
เพราะเขาเพราะเขาบังคับว่าต้องรวมอาหารเช้านะคะเหมือนที่เนี่ยพอมาปุ๊บอะจะมีคนยกกระเป๋าให้
เออ อืม แต่ยังไม่มา
เออ แต่ยังไม่มา คือมันก็มันก็สบายแหละ แต่ว่าแบบ
รอนานนิดนึงคนเยอะเนาะ
เออรอนานนิดนะใช่ คนเยอะมาก
ขนาดวันนี้วันอาทิตย์แล้วคนก็ยังเยอะอยู่นะคะ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอกระเป๋าก่อนค่ะ เพราะว่าจะมีคอนเทนต์ต้องไปทำก็คือทำอะไรถ่ายรูปกับทะเลนะ
เออ
อยากอาบน้ำเลย อยากอาบน้ำเลยเหรอ เออเหนียวตัว
ก็คือรอกระเป๋ามาส่งประมาณสองชั่วโมง <laughs> เราเล่น
เออ
รอกระเป๋ามาส่งแบบนานประมาณนึงก็เลยแบบช้า ตอนนี้เป็นเวลาประมาณน่าจะห้าโมงแล้วแหละ
ใช่ ใช่ห้าโมงเป๊ะอะ <laughs> เออโคตรเป๊ะอะ
อ๋อเหรอ เออโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่ชายหาดกัน
ได้
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ชายหาดแล้ว
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปในชุดแบบว่าบิกินี่
จีนี่
แต่ว่าอาจจะขอให้แบบถ่ายให้ดูทั้งตัวนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเซลเท่าไหร่
ม้าขี่ม้าไหม
หัวคือไม่ได้เลยทุกคน
ทุกคนทะเลหัวหินไม่สะอาดเลย ดูดิ คล้ำมาก
คือหัวไม่ได้แหละประเด็นทุกอย่างก็เลยไม่ได้ไปหมดทำไมเขาต้องเอาม้ามาเดินด้วยอ่ะ
เออ เออ
เสียใจอ่ะ
สงสารน้องเนาะน้องเดินไม่หยุดเลยอะ
สงสารม้ามาก
เนี่ยก็คือถ้าไม่ทำยูทูบเบอร์แล้วก็จะไปเป็นไอ้นี่ค่ะ ผู้พิทักษ์สัตว์สองคนนี้แหละ จริงจะเห็นหน้า
ทำงานเพื่อการกุศลหนึ่ง
เห็นหน้าอย่างนี้รักสัตว์เลย
รักสัตว์มากค่ะ ใจอ่อนเวอร์ถ้าเป็นเรื่องสัตว์
เออ
เดี๋ยวจะออกไปหาของกินที่ตลาดโต้รุ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามไปดูกันเลยว่าจะกินอะไรบ้าง
หิวแล้ว
แต่คิดว่าไม่น่าจะกินเยอะมั้ง
<laughs> มา
มั้ง เพราะว่าอะไรพรุ่งนี้เรามีแคมเปญต้องทำต่อ
โอเค
ก็คือต้องถ่ายรูปกับจุดเช็คอินนะคะ
ใช
ผ้าใบ่สีเหลือง
ใช่ค่ะเก้าอี้เหลือง
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยว่าเราจะกินอะไรบ้าง กินนิดเดียว
ไปค่ะ
กินนิดเดียวจริงๆ
วันนี้จะถึงตลาดโต้รุ่งหรือไม่
ถึงสิข้างหน้าก็ถึงแล้วเนี่ย แค่วนไปก็วนมา เอานะมันไม่ใช่ถิ่นเรา
เออ มันไม่ใช่ถิ่นเรา ชีวิตก็คืออะไรคะ รองเท้าขาดว่ะ
น่าสงสารว่ะมาถึงตลาดปุ๊บขาดปั๊บเหมือนน้องรู้อะ
งงคือตอนแรกจะหาร้านข้าว ตอนนี้ต้องหาร้านรองเท้าก่อน เซ็งว่ะ อะไรวะเนี่ย รองเท้าใหม่แล้วค่ะ น่ารักสุดๆ นิ่มเวอร์
หลังจากซื้อรองเท้าแล้วนะคะ ก็มาหาร้านของกินกันต่อเลยค่ะ เดินมาเจอร้านนี้นะคะ โรตีดุย โรตีเจ้าดังของหัวหินคือคนต่อแถวเยอะมาก คือมันต้องอร่อยแน่ๆอะ เพราะฉะนั้นยังไงคะ เราก็ต่อด้วยค่ะ ต้องกินต้องลอง
ได้โรตีมากินแล้วหนึ่ง อร่อยมาก อร่อยจริง โรตีกล้วยที่มีนูเทลล่านี่คือแบบ จะบอกว่า
ว่า
ยังไม่ได้ของขาว
ใช่ กินหวานก่อน
กินอะไรดีนะ
หาของกินก่อน เอาจริงอยากกินให้ครบทุกร้านแต่ว่า
จริงมีแต่ของน่ากิน
เออมีแต่ของน่ากินจริง
ไม่หรอกเราหิวค่ะ
อุ้ยมีเนยกรอบด้วยทุกคน กรอบไหมอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้กรอบไหม เนยกรอบไหม ไม่รู้กรอบไหม
ไม่รู้ อยากรู้ชิมเองดิ
คนขายจะตบไหมก่อน
และหลังจากนี้ก็คือทุกร้านที่เราซื้อค่ะ อันนี้เป็นทาโกยากิปลาหมึกบิ๊กเบิ้มมากๆ ก็คืออร่อยมากนะ กินกล่องเดียวก็คือจุก แล้วก็เลยมากินเป็นน้ำผลไม้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีทำแคมเปญก็ไม่ค่อยอยากให้พุงมันออกเท่าไหร่ ต่อไปนะคะก็คือมาแวะร้านหม่าล่าค่ะ ร้านนี้ก็คือมีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็เผ็ดชาสุดๆชอบมาก และแล้วก็จะพลาดร้านนี้ไม่ได้ค่ะ ไมโลโรงเรียน ก็เหมือนแบบ feel ไมโลดิบอะ อร่อยมากเลยกินแล้วคือแบบย้อนวัยมาก แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก่อนกลับก็มาแวะซื้อข้าวเกรียบกุ้ง
สวัสดีวันที่สองนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปทำแคมเปญกับตรงเก้าอี้สีเหลืองนะคะ ที่ทุกคนต้องมาถ่ายกัน ทำแคมเปญเกือบเสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือชุดแรกชุดสีแดง เดี๋ยวจะเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งมาถ่ายรูปแบบตามจุดต่างๆของโรงแรม เอาให้คุ้ม เปลี่ยนเป็นอีกชุดแล้วค่ะ งงมาก ในชีวิตไม่เคยใส่ชุดว่ายน้ำแบบว่าใส่ฟอขนาดนี้มาก่อน
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วค่ะ จะบอกว่าพนักงานเขาน่ารักมากๆเลยอะ คือบริการดีสุดๆ แล้วลายอาหารเช้าเขานะ ปังมาก คือมีทุกอย่างจริงๆ แบบกินแทบไม่หวาดไม่ไหว อร่อยมากๆด้วยค่ะ
แต่สิ่งที่สนุกที่สุดนะคะก็คือ
โอเคค่ะ ลวกก๋วยเตี๋ยวกันนะ ก็คือลวกในนี้เลย ใครจะมาพัก The Standard นะคะ แนะนำจองรวมอาหารเช้ามาเลยค่ะ เพราะว่าอาหารเช้าเขาดีมากจริง แล้วก็แบบของคุณภาพดีทั้งหมดเลยค่ะ พนักงานก็น่ารักบริการดีด้วย
แต่สารภาพเลยค่ะว่าอยากกินให้หมดแต่ว่ามันกินไม่ไหวจริงๆ คราวหน้าถ้ามีโอกาสจะมาซ้ำที่นี่อีกนะ เจอคนเอาน้องหมามาอีกแล้วน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราจะกลับห้องไปเช็คเอาท์ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปคาเฟ่ต่อ
เย้ ตอนนี้นะคะเราออกจากโรงแรมมาแล้ว ก็คือเดี๋ยวกำลังจะไปที่คาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Scoop Beach Cafe อากาศเป็นไงบ้าง
ร้อนที่ ร้อนตกนรก
เคยตกเหรอคะ เนี่ยค่ะซ้อมอยู่ ร้อนมากแม่
เย้ มาถึงแล้วค่ะ Scoop Beach Cafe ไอติมคือน่ากินมากๆ คือเขาดังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไปเข้าไปดูข้างในกันว่ามีอะไรกินบ้าง ถ้าใครอยากจะมากิน brunch ที่นี่ก็ได้เลยนะคะ มีทั้งเบอร์เกอร์ วาฟเฟิล เฟรนช์ฟรายอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ของหวานของคาวคือเต็ม แต่วันนี้เราจะลองกินไอติมของเขาดู น่ากินมากๆ บรรยากาศคาเฟ่ดีค่ะ สวยมาก แต่ก็เหมือนเดิม ร้อนอีกแล้วทุกคน
ตอนนี้นะคะถ่ายรูปเสร็จแล้วอยู่ที่
สกู๊ปบีชคาเฟ่
ใช่ ค่อนข้างจะร้อนมาก
ไม่ไม่ค่อนข้างค่ะร้อนมากค่ะ
ร้อนมากจริงทุกคนถ้าแบบจะมาหน้าเนี้ย แนะนำเลยว่าอย่ามา ต้องมาหน้าอื่น มันร้อนจริงมันร้อนแบบร้อนเกินไปอ่ะเออ
มันร้อนมันร้อนเกิน มันร้อนเกินเหมือนจะไหม้อ่ะ
เราเมื่อวานดูอุณหภูมิเท่าไหร่นะ
สี่สิบห้าได้ไหม
สี่สิบห้าเกินไปปะ feel like สี่สิบห้า
เออ เหมือนโดนเผาอ่ะ
จริง ไขมันละลายหมดละ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วอาจจะแวะซื้อร้านเออใช่ซื้อของฝากนิดนึงนะคะ
ใช่ ซื้อของฝากเนาะเออ ขนมขนมว่าไป
เดี๋ยวแนะนำร้านไอ้นี่หม้อแกงที่เด็ด
ใช่อร่อยมาก
ที่ไม่ใช่แบบแม่นู่นแม่นี่ คนนี้จะแนะนำร้าน
ขนมปังฝรั่งเศสค่ะ <laughs> สายขนมปังค่ะ
เออ สายขนมปังต้องโดน ถ้าใครมาหัวหิน มันเป็นร้านเก่าแก่ปะ
ไม่รู้อ่ะ ก็นานมากแล้วนะเออแต่ก็ดังที่สุดในหัวหินอ่ะ
อืม โอเคได้ เดี๋ยวไปดูกัน
ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านชื่อ The Bucket นะคะ หรือว่าขนมปังฝรั่งเศส คือปักใน Google Map ว่าขนมปังฝรั่งเศสได้เลยค่ะทุกคนร้านชื่อนี้เลย แล้วคนก็เยอะมากจริงๆค่ะ น่าจะเป็นร้านดังอย่างที่ดาวบอกจริงๆแหละ แต่ว่าติ๊กไม่ใช่สายขนมปังก็เดี๋ยวจะดูนิดๆหน่อยๆซื้อไปฝากแม่
อันนี้นะคะ ดาวแนะนำติ๊กมาเดี๋ยวติ๊กจะซื้ออันนี้ไปฝากแม่ คือ mini butterfly แต่อันนี้เป็นรส original ก็อันนี้เป็นรสกาแฟนะคะ เป็นของชื่อดัง อันนี้น่ากินมากเลยติ๊กซื้อไปฝากแม่แล้วหนึ่ง ไงเลือกได้ไหม
อุ้ย
ลังเลว่าน่ากินหลายอย่าง
ลังเลอะไรอันนี้ซื้อครัวซองแฮมชีสมานะคะ เป็นของฝากคุณแม่
อันนี้อร่อย
เออเอออันนี้ก็ซื้อมาแล้วเห็นดาวแนะนำมากันที่ร้านต่อไปค่ะ
อันนี้อร่อย
มาหัวหินชะอำจะไม่กินหม้อแกงได้ยังไง ร้านนันทวันเท่านั้นค่ะที่หนึ่งในใจไม่ใช่แม่กิมลังกิมไลใดๆทั้งนั้น คือติ๊กว่าร้านนี้อร่อยกว่าพวกแม่ๆนั่นเยอะอะทุกคนลองมาซื้อนะ อร่อยจริงเขาก็ยังมีขนมอื่นๆด้วยนะคะ
แล้วเขา
แต่ติ๊กแนะนำเค้กหม้อแกงแล้วก็พวกวุ้นเป็ดอะไรอย่างเงี้ย อร่อยมากจริงๆเขามีให้ชิมด้วยอะซื้อขนมเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ แค่ขนมนี่คือหมดไปเกือบพัน บ๊ายบาย